คดีน้องชมพู่ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุม พูดในรายการโหนกระแส โดยคุณหนุ่มกรรชัย ได้สัมภาษณ์ ซึ่งอาจารย์ปรเมศวร์คืออธิบดีอัยการ สำนักงานคดีอาญาธนบุรี ซึ่งคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าไม่ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเอง ไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มาแถลงเอง 8 ศพที่กระบี่ พังงา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง จะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียหน้าใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับ ท่านแถลงในมุมท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ท่านทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี คำถามถัดมา หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า นี่แหละคือประเด็นการทอดทิ้งเด็ก ทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกิน รูปคดีที่วางทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกันนะ ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียว แน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อยทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหม เขาพูดอะไร เราไม่รู้ ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครเห็นสักคน คำถามถัดมา ตอนแรกเขาบอกไม่มีคนเห็น อาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า ต้องมี ไม่งั้น ตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยเหรอ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพราก ต้องมีคนเห็น คนอาจเห็นทั้งหมดหรือบางส่วน แวดล้อม กรณี ประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกัน เช่น คนนี้เห็นหลังแวบๆ คนนั้นเห็นตอนนั้น ต้องมีเชื่อผมสิ คดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ระบุว่าได้ทำตามพยานหลักฐาน รวบรวมแล้วไปขอหมาย ก็ต้องดำเนินการตามนั้น ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม จริงๆหลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้ว ถ้าไม่มีพยานหลักฐาน ตำรวจขอหมายไม่ได้ และตำรวจขอหมายตามพยานหลักฐานเพียงเท่านั้น ข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการมอบตัวหรือการจับกุม พลตำรวจเอกสุวัฒน์ระบุว่า เราเจอผู้ต้องหาเราก็จับ ซึ่งเราทราบจากพนักงานสอบสวนว่าเป็นการจับกุมตัว ซึ่งได้รับการประกันตัวหรือไม่ อยู่ที่การพิจารณาของพนักงานสอบสวน ณวันนี้มีการออกหมายจับ1คนบอกได้แค่นี้แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับต่อไปซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันมาตลอดไม่ได้ทิ้งไปไหนพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยังฝากถึงครอบครัวและแม่น้องชมพู่ว่าทีมตำรวจเรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดซึ่งเราก็ทำตามสัญญาแต่มันยังไม่จบเราก็ต้องทำต่อไป ฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์คดีนี้คือคดีฆาตกรรมความซับซ้อนหรือไม่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่นคือการไต่สวนบนโลกโซเชียล ซึ่งเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งตอนคดีเกาะเต่าครั้งเนี้ยหนักกว่าครั้งที่แล้วผม ไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่านติดตามจนเสพติดกินไม่ได้นอนไม่หลับอาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกันในเรื่องของโซเชียลไม่พอแล้วสังคมเราเกิดปรากฏการณ์ประหลาดๆซึ่งต่างประเทศก็มีเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีและเป็นบทเรียนของตัวผมเองด้วยว่ามันมาไกลได้ขนาดนี้ก็ฝากว่าเสพเรื่องพวกนี้ให้ใช้วิจารณญาณหน่อยแนะนำหยุดตามข่าวนี้สัก2 อาทิตย์แล้วสุขภาพจิตของท่านจะดีขึ้น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุคดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยชี้แจงปมพบเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถลุงพลตำรวจมีวิธีตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจ โดยใช้วิธี แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา 36 เส้น 1 หรือ 2 ในนั้นอยู่ในรถลุงพล คือหนึ่งในหลักฐานสำคัญ ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีก 3 เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่ของน้องชมพู่ และเจอว่า เป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทางตำรวจก็ยังคงต้องทำงานหนัก ทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งถ้าวิเคราะห์กันตรงๆ เรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้ว ความคิดส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือนคงจับไปแล้ว แต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด อายตำรวจคงไม่ยอม ผมเชื่อแบบนั้นตำรวจไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนี้ในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมาไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไร มันแค่ 20% อีก 80% ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้ว เราไปดูกันในชั้นศาล เขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้ หรือใครรู้ เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ สิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ คดีน้องชมพู่โป๊แตกกลางรายการ ย้อนคลิปลุงพล โป๊แตกกลางรายการอ้างพูดความจริง ไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน หนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับแห่งบ้านกกอก ทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่า จะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุงพล ลุงบอกว่าคนเราพูดความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้อนุมัติการออกหมายจับลุงพลหรือชัยพลวิภา ฐานความผิด 3 ข้อหา ได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆ แก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีนั้นเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไปคุณหนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับแห่งบ้านกกอกว่าทำไมคนถึงเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุง ลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งตนนั้นก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนขอยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้ง ก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ซึ่งทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาย้อนคลิปเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ขณะที่เคยสัมภาษณ์ลุงพล ถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่า ลุงให้ปากคำตำรวจกับที่พูดออกสื่อ พูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาบอกว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่ง พูดกับสื่ออย่างหนึ่ง ทำไมพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริง วันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย ลุงพล ก็ตอบมาอีกว่า มันจะพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครจะไปเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้าง วันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไป แล้วฉันต้องพูดเหมือนเดิม แต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบว่าถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบมาว่า พูดไม่เหมือนกัน ระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก็บรรลัยนะ